สวัสดีค่ะ พบกับสาวอีกแล้วนะคะที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ กับช่องสาว Ford Promotion นะคะ วันนี้นะคะสาวจะมารีวิวรถ Everest นะคะ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เป็นตัว Titanium Plus นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะคะ สีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้ 180 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีแต่งอะไรให้บ้างนะคะ ตัวนี้แต่งชุดแต่ง Victor นะคะ พร้อม Max Fuel นะคะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นกระจังหน้าม้ามัดแตงนะคะ ตัวกระจังหน้านี่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบมีไฟหรือไม่มีไฟนะคะ ตัวนี้เนาะแต่ลูกค้าตัวม้าเองก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าจะเอาแบบมีไฟหรือไม่มีไฟ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวม้าไม่ต้องมีไฟนะคะ แต่ว่าจะมีไฟ LED ตรงกระจัง 3 จุดนะคะ แล้วก็ตัวกระจังเองลูกค้าเลือกได้ว่าจะเอาสีดำด้านหรือสีดำเงานะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะคะ ตัดกับสีดำเงานะคะ แล้วก็ตรงฝากระโปรงก็มีคำว่า Everest นะคะ ซึ่งจะเป็นแบบโครเมียมมาจากโรงงานนะคะ ถ้ารถเป็นตัว MY21 นะคะ ก็จะมีเป็น ตัวนี้ซึ่งติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหน้าเองนะคะ ตัวนี้ใส่เป็นชุดแต่ง Victor นะคะเนี่ยค่ะ ก็เป็นสเกิร์ต Victor นะคะ ด้านหน้านี้นะคะ ก็จะมีคำว่า Victor อยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็สาวเพิ่มเติมให้นะคะ ก็คือจะเป็นไฟตัดหมอกด้านหน้าให้นะคะ เป็นรูปตัว C เนี่ยค่ะ ตัวนี้เพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็สาวอัปเดตโคมไฟนะคะ โคมไฟหน้าซึ่งเป็นใส่ตัว วงแหวนเหลี่ยมให้นะคะ แล้วก็ไฟ daytime เป็นแบบวิ่งนะคะ แล้วก็เป็นมัดแตง3ขีดให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ ใส่แล้วแต่งก็หล่อเข้ากันมากๆ ก็ตัวนี้ก็คือจะดู หรูหราดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดู ด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้ด้านข้าง นะคะ เป็นคิ้วล้อแบบแนบนะคะ ตัวนี้เนาะเนี่ยค่ะ แบบแนบก็คือ แนบไปกับตัวรถเลย ซึ่งตัวนี้เป็นชุดแต่งที่มากับชุดแต่ง Victor นะคะ ซึ่ง ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้ว่าจะเอาเป็นดำเงาหรือดำด้าน ตัวนี้ลูกค้าใช้เป็นแบบดำเงานะคะ ตัดกับสีบรอนซ์ก็ดูหรูหราพรีเมียมมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่วนแก้มข้างกระจกหูช้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะคะ ตัวนี้สาวเพิ่มเติมให้ก็คือจะเป็นครอบกระจกมีไฟเลี้ยวแบบวิ่งด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ smoke นะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะ ล้อแม็กตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางนะคะ พร้อมแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กฟูเอลนะคะ 27555 R20 นะคะ ตัวยางก็จะเป็นยางBF Goodrich นะคะ All Terrain นะคะ K2 KO2 นะคะตัวนี้เนาะก็คือวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะดอกยางก็จะ ดูหนาๆหน่อยนะคะก็สามารถลุยโคลนลุยอะไรได้นะคะตัวนี้เนาะขับทางเรียบก็ได้นะคะแล้วก็ตัวลายแม็กเป็นลาย Vapor นะคะ แม็กฟูเอลลาย Vapor ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะจะออกดำเงาๆนิดนึงนะคะก็ ขึ้นกันมากๆนะคะตัวนี้หล่อมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดู ตัวฟิล์มเองนะคะตัวนี้สาวติดฟิล์มให้เป็นบันหน้า60นะคะรอบคัน80นะคะก็จะดูดำนิดนึงนะคะแต่ว่าเป็นฟิล์มเซรามิกก็คือจะใช้ดีเพราะว่า คนดูจากภายนอกก็คือจะมองไม่เห็นเรานะคะจะมองเห็นนิดหน่อยแต่ว่า ถ้าลูกค้านั่งขับรถเองก็คือจะสบายตานะคะแล้วก็ช่วยกันความร้อนได้ประมาณ 90% เลยทีเดียวนะคะ ส่วนพวก กันสาดนี่สาวเพิ่มเติมให้นะคะแล้วก็ราวหลังคาก็ยังใช้เป็นของเดิมนะคะไม่ได้พ่นสีอะไรนะคะก็ รับกับชายบันไดนะคะตัวนี้ชายบันไดก็จะเป็นโครเมียมนะคะสำหรับรุ่นไทเทเนียมพลัสนะคะตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ ภายในก็เช่นเดิมเลยนะคะตัวนี้ภายใน สาวเพิ่มเติมก็คือจะเป็นตัว scuff plate แล้วก็ตัวนี้คำว่า Everest เป็น scuff plate แบบมีไฟนะคะสำหรับรุ่นไทเทเนียมพลัสก็จะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาให้นะคะเป็นแบบมีไฟเรืองแสงนะคะแล้วก็ พรมเข้ารูปตัวนี้ ลูกค้าเลือกได้นะคะนี่ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้ายแดงนะคะเป็นแบบออกสปอร์ตหน่อยนะคะก็จะมีตรงฐานตัวนี้ เป็นที่รองส้นเท้านะคะเพื่อไม่ให้เปื่อยเวลาเราใช้งานเป็นนานๆนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็ เช่นเดิมนะคะตัวนี้เบาะเป็นเบาะหนังเป็นเบาะไฟฟ้านะคะปรับได้6ทิศทางนะคะตัวนี้เนาะเลื่อนเข้าออกปรับขึ้นสูงต่ำได้นะคะแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะตัวนี้เนาะก็ขับก็ช่วยให้เราเบาสบายเวลาเราขับช้านะคะแต่ว่าเวลาขับเร็วก็คือมันจะช่วยหน่วงให้เรานะคะตัวนี้เนาะแล้วก็จะมี cruise control ให้นะคะซึ่งสามารถตั้งความเร็วอัตโนมัติให้เราได้นะคะเวลาเราขับก็จะได้สบายเวลาขับทางไกลก็ลดความเมื่อยล้าเวลาเราขับทางไกลนะคะคู่กับ Adaptive Cruise Control นะคะก็คือตั้งรักษาระยะห่าง นะคะตัวนี้ก็คือรักษาระยะห่างรถข้างหน้าได้นะคะช่วยเบรกได้สบายนะคะขับทางไกลก็ไม่เมื่อยล้านะคะตัวนี้เนาะแล้วก็คอนโซลตัวนี้ก็คือจะหุ้มหนังนะคะหุ้มหนังอย่างดีเลยนะคะ หนังแท้จากโรงงานเลยภายในก็หรูหราเช่นเดิมนะคะ หน้าจอก็ทัชสกรีน8นิ้วนะคะสั่งงานเป็นซิงค์ภาษาไทยนะคะ นี่ค่ะ สาวเพิ่มเป็นกล้องบันทึก หน้าหลังให้ด้วยนะคะแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้10 speed เช่นเดิมนะคะก็มีโหมด S สามารถ shift มาเป็นโหมดถ้าลูกค้าอยากแบบชอบขับสนุกนะคะบอกแนวโหมดสปอร์ตก็สามารถใช้โหมด S ได้เลยนะคะปรับลบเนี่ยบวกลบตรงหัวเกียร์นี้ได้นะคะตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้จะมีระบบความปลอดภัยค่อนข้างจะครบอยู่แล้วนะคะมีระบบป้องกันการลื่นไถลเวลาขึ้นทางชันนะคะลงทางชันก็มีระบบออกตัวทางลาดชันด้วยนะคะ นี่ แล้วก็มีช่วย จอดคู่ขนานให้นะคะตัวนี้เนาะแล้วก็เป็น panoramic moonroof นะคะตัวนี้เนาะด้านบนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ เนี่ยค่ะด้านหลังภายในด้านหลังก็หรูหรากว้างขวางนะคะตัวนี้คือเป็น SUV ที่ขายดีที่สุดในช่วงนี้นะคะตอนนี้ก็คือยอดขายก็ ขายดีตลอดนะคะสำหรับ Everest นะคะตัวรุ่น Titanium Plus ซึ่งตอบโจทย์มากๆสำหรับลูกค้าที่มองหารถครอบครัวอยู่ราคาไม่แพงมากนะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะแล้วก็ประหยัดน้ำมันที่สำคัญนะคะตัวนี้ ก็ช่วย save เรื่องค่าน้ำมันด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ก็ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ ลูกค้า ขับ ก็ประมาณ 14-15 กิโลลิตรได้สบายๆนะคะ เดี๋ยวมาช่วงท้ายกันนะคะช่วงท้ายก็คือไฟท้ายจะเป็น GLC เช่นเดิมนะคะตัวนี้ ไฟเลี้ยวเต็มระบบเลยนะคะแล้วก็โคมไฟจะเต็มท้ายเลยซึ่งจะดูสวยเวลาขับตอนคืนตัวนี้โคมไฟนี่ลูกค้าสามารถเลือกได้ด้วยนะคะว่าจะเอาโคมแดงหรือโคมดำนะคะถ้าลูกค้าเลือกแบบดุๆหน่อยก็เอาเป็นโคมดำถ้าออกแนวแบบหรูหราหน่อยพรีเมียมหน่อยก็จะเป็นโคมแดงก็จะดูสวย นะคะตัวนี้ก็เข้ากับสีบรอนซ์มากๆนะคะ แล้วก็คาดฝาท้ายก็จะเป็นคำว่าเอเวอเรสต์เหมือนเดิมนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็ ส่วนตัวสเกิร์ตนะคะด้านหลังสเกิร์ตหลังเนี่ยเป็นแบบท่อคู่ถ้าเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะแต่ว่าเป็นท่อหลอกนะคะ เพิ่มความหล่อให้กับตัวรถตัวนี้ก็คือตัดเป็นสีดำเงานะคะแล้วก็สาวเพิ่มไฟทับทิมรูปตัว C ให้ด้วยนะคะ เวลาลูกค้าขับ ทางไกลนะคะก็คันด้านหลังก็จะได้มองเห็นท้ายเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะท่อจริงจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ด้านล่างนะคะตัวนี้ก็จะเป็นท่อหลอก2ด้านนะคะ เพื่อรถดูหล่อดูเท่มากขึ้นนะคะตัวนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างภายในด้านท้ายตัวนี้มีกล้องมองหลังให้นะคะตัวนี้ภายในก็ เราสามารถเปิดได้4แบบนะคะตัวนี้เนาะเปิดจากตัวฝาท้ายนี้แฮชแบ็กนะคะหรือว่าเปิดจากรีโมทกุญแจหรือเปิดจากด้านหน้านะคะประตูด้านหน้าก็ได้ตัวนี้เตรียมแพ็คส่งลูกค้านะคะต่างจังหวัดนะคะตัวนี้เนาะเนี่ยค่ะแล้วก็ตัวนี้ก็คือรับน้ำหนักถึง900กิโลเป็น SUV ที่บอกได้เลยว่าขายดีที่สุดในตอนนี้นะคะแล้วก็ตัว เนี่ยค่ะเบาะแถวที่3นะคะเนี่ยค่ะปรับพับไฟฟ้านะคะซึ่งใช้งานได้แบบง่ายมากๆนะคะเนี่ยปรับพับไฟฟ้าตรงนี้เราแค่เนี่ย ปุ๊บมันก็ปรับพับให้เราแล้วตอนนี้คือแบบสาธิตไม่ได้เพราะว่าบรรทุกของไว้อยู่นะคะตัวนี้เสาแพ็คเตรียมส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ ส่งต่างจังหวัดนะคะตัวนี้เนาะ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจรถก็ทักหาสาวได้นะคะเนี่ยเป็น SUV ที่บอกได้เลยว่าตอบโจทย์และก็ขายดีมากๆในช่วงนี้นะคะ ตัวนี้เพราะว่า หนึ่งก็คือเป็นรถอเนกประสงค์ที่สามารถใช้งานได้จริงคือ7ที่นั่งหรือว่าถ้าลูกค้ามีของที่จะต้องบรรทุกก็สามารถบรรทุกได้ด้วย ถึงรับน้ำหนักถึง900กิโลเลยทีเดียวนะคะ ตอบโจทย์ สำหรับ คนที่มีครอบครัวซึ่งมีสมาชิกในครอบครัวเยอะๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็นั่งสบายแล้วก็ กว้างขวางนะคะตัวนี้เนาะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่มองหารถครอบครัวอยู่นะคะก็สนใจก็ทักหาสาวมาได้นะคะที่เบอร์ 0859017092 นะคะหรือแอดไลน์ ID ตามเบอร์ด้านล่างนะคะฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวด้วยนะคะสำหรับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ สอบถามโปรโมชั่นมาได้นะคะหรือว่าลูกค้าอยากได้แคมเปญแบบไหนอยากได้ชุดแต่งแบบไหน ก็เลือกชุดแต่งให้ตรงใจคุณลูกค้านะคะเลือกโปรโมชั่นนะคะก็สามารถโทรทักหาสาวได้เลยนะคะที่เบอร์ 0859017092 หรือแอดไลน์ ID ตามเบอร์ด้านล่างนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีรถแต่งสวยๆคลิปต่อไปก็สาวจะได้เอามาลงให้ลูกค้าดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย